สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะณัฐธิดาค่ะ เป็นคนลาวมาทำธุรกิจที่ไทยค่ะ ก็มาเปิดร้านเลี้ยวชาแนลค่ะ ที่ทาวน์อินทาวน์เราไปทำหน้าอกมา ยี่สิบแปด วันเนาะ ก็โอเคนะคะ มันมันสร้างความมั่นใจอะค่ะ คือก่อนหน้านี้เราไปไหนมาไหนเห็นบางคนใส่เสื้อผ้าเปิดๆเงี้ยแล้วก็มองเขาแล้วก็มามองเราเอ๊ะเราไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งค่ะ ก็แบบ เอ๊ะเราจะทำดีไหมกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่าง เริ่มแรกก็ปรึกษาหลายที่แต่มีเพื่อนคนนึงแนะนำว่าเออทำไมไม่ลองดูที่นี่ เราก็เข้าไปดูรีวิว แล้วก็ไปดูดูหลาย ๆ อย่างเงี้ยค่ะรีวิวก็เห็นรีวิวดี แล้วก็หลาย ๆ คนก็ทำมาให้รีวิวดี ทำ Mentor ผิวเรียบ ตอนแรกก็จะทำผิวทรายแต่ว่าแอดมินแนะนำว่าผิวทรายกับผิวเรียบ ถ้าเราทำวางใต้กล้ามเนื้อค่ะมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก เราก็เลยเลือกทำผิวเรียบ เพราะว่ามันจะง่ายในการเคลื่อนในเวลานวดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำผิวเรียบ เราทำสามร้อยยี่สิบห้าค่ะ พอโอเค ผ่าตัดใต้ราวนมค่ะ เลือกเปิดแผลใต้ราวนมค่ะ เพราะว่ามันจะฟื้นตัวได้เร็วอะค่ะ happy นะคะ ก็แบบ happy คืออย่างที่บอกค่ะ คือมันมันเพิ่มความมั่นใจให้เราอย่างเงี้ยค่ะ แอดมินให้คำปรึกษาดีพูดจาดี คือไม่ด่วนสรุป ปิดยอดการขายอะค่ะ คือแบบ BCS clinic คือเราคุยแล้วเราประทับใจอะค่ะ เราคุยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ คุณหมอน่ารักมาก ละเอียดแล้วก็ลองแล้วลองอีกน่ารักใจดี คุณหมอที คือส่วนตัวเราเป็นคนไม่ สูบบุหรี่ แล้วก็ ไม่ดื่มเหล้าค่ะ แล้วของหมักของดองอะไรเงี้ยเราก็เลี่ยงค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว ไม่จริงค่ะ เรากล้าพูดได้เลยว่าไม่จริงสำหรับเราเราแค่แบบ รู้สึกเหมือนแค่ตึงๆอ่ะ หรือจะเป็นเพราะเราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว คือตอนที่เราเวทนะคะ เวทหน้าอกเวทแขนเงี้ยมันก็ตึงๆปวดๆแต่มันจะตึงและปวดมากกว่านั้นนิดหน่อยสำหรับเรานะคะ แต่ถ้าใครที่กลัวเจ็บเนี้ย คือไม่ต้องกลัวค่ะ คือทำได้เลย คือแบบไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ฟื้นตัวเร็ว การอย่างว่าการเสริมหน้าอกปัจจุบันนี้มันมีหลายวิธีหลายเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะฟื้นตัวเร็ว แต่เราทำมาเขียวไม่มีเลย แล้วก็แบบไม่มีช้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอมรับว่าคุณหมอมือเบาค่ะ ไม่ต้องลังเลและไม่ต้องกลัวค่ะ เราเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยืนยันได้เลยว่า ไม่เจ็บ การที่เราตัดสินใจทำเร็ว สวยเร็ว หายเร็วค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไม่ได้เป็นอย่างที่เรากลัวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจจะทำทำเลยค่ะไม่ต้องกลัว สวยมั่นใจแล้วก็เซ็กซี่ <laughs>